สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various ค่ะ คลิปนี้คุณยายมีสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายมาแนะนำนะคะ กระชายค่ะ มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ เขาก็จะมีเง่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเง่านะคะ นี่เรียกว่าเง่า อันนี้เรียกว่ารากนะคะ เขาก็จะมีเง่ากับรากอยู่ใต้ดิน ส่วนบนดินนี่ก็จะเป็นใบนั่นเองนะคะ โดย รากนี้ก็จะมีอ่ารากที่อวบใหญ่นะคะ ปลายเรียวค่ะ เขาก็จะออกเป็นกระจุกนะคะ เป็นกระจุก ผิวสีน้ำตาลอ่อนค่ะ เวลารับประทานเราก็เอาเอาผิวเอาเปลือกเขาออก ผิวข้างในจะเป็นสีเหลืองนะคะนำไปเป็นส่วนผสมของเมนูแกงปลาผัดต่างๆ เขาก็มีคุณสมบัติดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์เนื้อปลาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ สรรพคุณทางสมุนไพรก็เง่าเนี่ยค่ะ จะช่วยแก้อาการปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ หรือว่าแก้บิดได้นะคะ ส่วนรากนี่ก็แก้โรคกระเพาะอาหาร แล้วก็แก้ฝ้าขาวในปากค่ะ มาดูการปลูกกันเลยค่ะ การปลูกนะคะ คุณยายก็จะใช้ กระถางที่ นี่ค่ะ ทรงลึกค่ะ เป็นเทคนิคที่เราจะทำให้รากของเขานะคะ ยาวค่ะ แล้วก็อวบใหญ่นะคะ ก็ใช้กระถางทรงลึกนะคะ แล้วเราก็ รองก้นกระถางค่ะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวค่ะ ใส่กาบมะพร้าวลงไปเลยค่ะ รองก้นกระถางนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูที่หัวพันธุ์ค่ะ หัวพันธุ์นี้คุณยายแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ อย่างบางท่านก็อาจจะไปเพาะให้งอกก่อน แล้วก็ค่อยมาปลูก ไม่จำเป็นค่ะ เราสามารถที่จะประหยัดเวลานะคะ เราก็ซื้อมาจากตลาดใช่ไหมคะ เขาก็เก็บไว้ค่อนข้างนาน ค่อนข้างจะจะเหี่ยวนะคะ เราก็มาแช่น้ำหนึ่งคืนนะคะ เวลาแช่นี้เอาเง่าลงนะคะ เอารากขึ้นนะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาเริ่มจะงอกแล้วค่ะนะคะ เราก็ตัดในส่วนของ อ่า ในส่วนของรากเนี่ยค่ะ เอาไปรับประทานค่ะ เราไม่ต้องปลูกทั้งหมดนี้นะคะ เราก็เอาเฉพาะเง่านะคะ ก็ตัดส่วนนี้ค่ะ รากนะคะ เอาไปรับประทาน ส่วนที่จะปลูกคือส่วนนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นเง่านะคะ เดี๋ยวคุณยายเด็ดรากออกเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาเฉพาะเง่านะคะ ส่วนที่มีรากของเดิมนี้ก็เอาออกเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะได้งอกรากใหม่นะคะ เพราะรากเก่านี้ก็หมดสภาพแล้วค่ะ เหี่ยวเฉาแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เขาจะงอกขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ งอกขึ้นมาจากเง่านะคะ พอเราได้ อ่าได้เง่ามาเรียบร้อย ตัดรากไปรับประทานแล้วนะคะ เราก็มาดูส่วนผสมของดินเลยค่ะ เขาชอบดินดินร่วนค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้นะคะเดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัดแยกเลยค่ะ แยกเง่าเลยค่ะ นี่ค่ะ รากที่เก่าๆก็เอาออกนะคะ รากเก่าๆเอาออกเลยค่ะ หมดสภาพแล้วค่ะ แห้งเหี่ยวแล้วค่ะนะคะอ่าอันนี้ก็ตัดได้อีกนะคะ สามารถตัดได้อีกตรงนี้อ่าคุณยายจะตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้แล้วกันเพราะที่นี้เขางอกรากออกมาแล้ว เขางอกหน่อออกมาแล้วนะคะเขาหน่อมาแล้ว ตัดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอเราได้นะคะ ได้พันธุ์ละ นะคะ ทีนี้มาดูวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกเขาชอบวัสดุปลูกที่ร่วนซุยนะคะ คุณยายก็ใช้ดินถุงค่ะ ดินถุงนี่หนึ่งส่วนนะคะ ใช้ทรายค่ะทรายก่อสร้างหรือทรายหยาบนี่หนึ่งส่วนค่ะขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนค่ะ ปุ๋ยคอกครึ่งส่วน แล้วก็คุณยายก็บำรุงด้วยเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่อีกครึ่งส่วนนะคะ เราก็ผสมทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากันค่ะ วัสดุปลูกก็จะมีลักษณะของการร่วนซุยค่ะร่วนซุยมากเลยนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่เป็นเทคนิคที่สองนะคะ เทคนิคแรกเราเลือกกระถางที่ทรงสูงใช่ไหมคะ เวลาที่เขางอกราก เพราะว่าเรารับประทานรากนะคะ ก็จะทำให้รากของเขาลงยาวค่ะ แล้วเมื่อ ไปเจอกับวัสดุปลูกที่ร่วนซุยนะคะ รากเขาก็จะอวบใหญ่ค่ะ ร่วนซุยไม่พอค่ะ อุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะ คุณยายใส่ทั้งปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ทั้ง เปลือกไข่นะคะ พอเราผสมวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่าเนื่องจากกระถางค่อนข้างทรงลึกมากเลย คุณยายก็เลยเผื่อค่ะ ผสมเผื่อวัสดุปลูกเอาไว้นะคะ เพราะว่าคาดว่าไม่น่าจะ เพียงพอนะคะสำหรับวัสดุปลูก ใส่ไปสักเศษสามส่วนสี่ของกระถางค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลบด้านบนด้วยนะคะ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ วัสดุปลูกนะคะ เศษสามส่วนสี่ของกระถาง เสร็จแล้วเราก็ เอา เง่าเขาค่ะที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มาวาง ถ้าเราเห็นในส่วนที่เขาจะงอกแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้ด้านบนเลยค่ะ วางลงไปไม่ต้องไม่ต้องกดลึกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลบด้วยดินนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าไม่เห็นส่วนที่จะงอกขึ้นมา วางเอาด้านไหนขึ้นก็ได้ค่ะ ด้วยธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาเองนะคะ วางด้านไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ แต่ถ้าเห็นว่าตรงไหนมันงอกขึ้นมา เราก็วางเอาด้านที่งอกขึ้นก็แล้วกันนะคะ อันนี้ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ หกเง่าด้วยกัน นี่ค่ะ พอวางอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาวัสดุปลูกนะคะ กลบด้านบนค่ะ กลบด้านบน อันใหญ่ๆเอาออกนะคะ กลบด้านบนค่ะ กลบให้ทั่วๆค่ะ เขาชอบ วัสดุปลูกที่ร่วนซุยแล้วก็ชอบความชื้นด้วยนะคะ พอเรากลบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ รดน้ำค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เรารดน้ำเดี๋ยวคุณยายขอวางในนี้จะได้ไม่หกเลอะเทอะนะคะ รดน้ำเลยค่ะ พอรดน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ ร่มลำไร แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเลยค่ะ เขาชอบความชื้นค่ะ ให้เขาแข็งแรงนะคะ สักประมาณ สองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์ก็นำออกแดดได้นะคะ อ่า แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ารดน้ำแล้วหน่อเขาโผล่ขึ้นมา เง่าเขาโผล่ขึ้นมานะคะ เราก็สามารถที่จะกลบดินเพิ่มได้นะคะ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ เขาชอบความชื้นค่ะนะคะ แรกๆก็วางที่ร่มรำไรก่อนนะคะ สัก สองถึงสาม สัปดาห์ค่อยออกแดดนะคะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มงอกคุณยายก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าเขาเจริญงอกงามเป็นอย่างไรบ้าง กระชายนะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ทางด้านสมุนไพร แล้วก็ สามารถทำมาทำมาเป็นส่วนประกอบนะคะ ของอาหารในเมนูต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับอาหารไทยๆของเรา ก็สมควรที่จะมีปลูกไว้เป็นสมุนไพรประจำบ้าน แล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวประจำบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข แข็งแรง สุขภาพดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ